อ่าส่วนทองคำคุณอ้วน
ทองคำ
ทองคำนี่เหมือนพันแปดแล้วจะไปไม่ค่อยไหวหรือเปล่า
อืม
ครับ
อืมเป็นยังไงฮะทองคำเมื่อคืน
พันแปดนี่เป็นแดนที่ผ่านยากจริงๆนะครับเมื่อวานเนี่ยขึ้นไปทดสอบแล้วก็ยืนเหนือได้นิดนึงนะครับแต่อย่างที่เราได้
ฮะ
พิมพ์ไปในตัวของ Telegram เนี่ยนะว่าคราวนี้ดูนโยบายการเงินของหลายๆที่เนี่ยนะครับ
ครับพี่
ครับ
ถึงแม้ว่าอย่างประเทศพวกเอเชียเนี่ยอาจจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยลงบ้างนะแต่ว่าเรื่องของการเพิ่มปริมาณเงินเนี่ยเขาเริ่มที่จะชะลอแล้วเรื่องของ
ครับ
Fed Balance Sheet เราก็เห็นว่าแรงซื้อเบาลงนะครับอี
ครับ
ซี บี เนี่ย แรงซื้อถอยลงมาด้วยซ้ำนะครับ
ครับ
มันสะท้อนว่าอะไรจุดดีก็คือว่าสะท้อนว่าเศรษฐกิจไปได้เขาเลยไม่จำเป็นต้องเพิ่มสภาพคล่องซึ่งถ้าเกิดว่ามาทรงนี้กันหมดเนี่ย จะเป็นบวกกับหุ้นมากกว่าทองนะนะครับถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูเนี่ยทองเนี่ยปัจจัยที่ขับเคลื่อนหลักเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของปัจจัยพื้นฐานเรื่อง valuation เหมือนหุ้นเนี่ยนะครับมันคือเรื่องของสภาพคล่องนะครับถ้าเกิดว่าสภาพคล่องถอยลงเนี่ยกราฟมันแทบจะเป็นกราฟเดียวกันเลยผมก็เลยเป็นห่วงทองอยู่เหมือนกัน
ครับ อืม
ฮะ
นะครับซึ่งทางเทคนิค อ่านบทวิเคราะห์ Gold Corner ของเราได้นะคุณปรีเนี่ย
ครับ
อืม
เขาก็บอกว่าจุดหมุนสำคัญคือ หนึ่งพันแปดร้อย
อืม
นะครับ
ฮะ
มันอาจจะหลุดแล้วมันอาจจะยังไม่หลุดทันทีแหละแต่ถ้าเกิดว่า
ครับ
หนึ่งพันแปดร้อย ไม่ผ่านเนี่ย
ครับ
ขึ้นไปแล้วไม่ผ่านหลายครั้งเนี่ยคุณปรีบอกว่ามีความเสี่ยงนะที่อาจจะพักฐานอย่างนี้สำคัญ
อืม อืม
นะครับเขาก็เลยรอตรงนี้แหละเป็น trigger point ว่าถ้าเกิดหลุด
ครับ
หนึ่งพันแปดร้อย
ครับ
อาจจะ
อืม
ลินออกไปหน่อยสำหรับคนที่มีกองทุนทองคำหรือว่าคนที่เล่นทองคำแท่งอยู่
ครับผม ครับ ครับ
ครับ
หรือใครจะ go futures ก็ยืนฝั่ง short ได้อะไรประมาณอย่างนี้
อืม
ครับ
ครับ
ผมก็เห็นด้วยนะเทคนิคอ่ะ
ใช่คือทองคำตรงนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างสูงเหมือนกัน
ค่อนข้างสูง
ค่อนข้างสูงอยู่คือตรงพันแปดแต่เล่นยากแล้วนะ
อืม
ครับ
ใช่เล่นยากแล้ว
เล่นยากละ
พันแปดเป็นแนวต้านสำคัญ
เออจะเป็นต้องเป็นเหมือนการ trading เล่นรอบให้มันเร็ว
ครับ
ครับ
ขึ้น
ครับ
ใช่ครับ
แต่นอกจากนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องติดตามคืออันอันเชื่อว่าทำไมทองคำช่วงนี้มันไปไม่ค่อยไหว
อืม อ่า
เพราะว่าทุกวันนี้มันก็มีข่าววัคซีนมาเรื่อยๆ
ใช่
ครับ
ถูกไหมมีมีวัคซีนมาเรื่อยๆถึงแม้จำนวนโควิดมันจะยังเพิ่มขึ้นแต่วัคซีนมาเรื่อยๆซึ่งเช้านี้เรามีตัวเลขนะฮะ
อันนี้สำคัญ ครับ ครับ
ครับ
จำนวนบริษัท
อืม
ที่มีการพัฒนาวัคซีนอ่านี่น่าสนใจ
อืม ครับ
คือณปัจจุบันเนี่ยมีบริษัทที่กำลังพัฒนาวัคซีนตัวของโควิด
โอ้นี่นี่นี่ ครับ
สิบเก้า
ครับ
นะครับอยู่แค่ประมาณ ร้อยกว่าบริษัท
โอ้เยอะมากเลยนะ
เยอะมากนะคุณร้อยสามสิบกว่าบริษัท
ร้อยสามห้า
ครับ
ร้อยสามสิบห้าชนิดอย่างเงี้ย
ร้อยสามสิบห้าบวก
อ่
ครับ
อันนี้คือบริษัทที่ทดลองอยู่
า
อ่า
แต่ว่ายังไม่ได้ทดลองในมนุษย์ก็ยังทดลองในสัตว์อยู่
ใช่
อ่า
ครับผม
ใช่ไหมครับอ่าถ้าดูด้านล่างเนี่ยตอนนี้มีสิบห้าบริษัท
ครับ
ครับ
คือเฟสหนึ่ง
อืม
ครับ
สิบสองบริษัทเฟสสอง
ครับ
อืม
สี่บริษัทเฟสสามนะ
อืม
แล้วตอนนี้มีหนึ่งบริษัทที่ได้รับการ
อ๋อ
approve แล้วคุณก่อ
ครับพี่อัน
อ่าก็น่าจะเป็นบริษัทของจีนนะคุณอ้วน
ใช่ใช่
ที่ชื่ออ่า
อ๋อ
CanSino
ครับ
อ่าอันนี้ก็เป็น
อืม
listed company อยู่ในฮ่องกง
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเชื่อว่าเป็นประเด็นที่ทำให้ทองคำเนี่ยมันมันจะไปก็ไม่
อืม
ไปก็ไม่ไกลแต่จะลง
ครับ
อืม
ก็ไม่ลึกเพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อก็ยังเยอะแต่วัคซีนมันก็กระตุ้นเป็นระยะระยะเหมือนที่เราบอกว่าเดือนนี้คุณเห็นข่าวแน่นอนอ่ะ
ครับ อืม เรื่องวัคซีน
ใช่จะมีสองข่าวที่คุณเห็นแน่นอนคือบริษัทประกาศล้มละลาย
อืม อืม
ที่ก็มีเกือบทุกวัน
ครับ
ข่าวเรื่องวัคซีน
ครับ
อืม
ที่จะพัฒนาที่จะมีความคืบหน้าเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตัวเลขมันจะดีขึ้น
ครับ
อืม
เพราะว่าไอ้หนึ่งสามห้าข้างบนเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนลงมาเป็นข้างล่างนะ
ข้างล่าง
ครับ
เฟสหนึ่งจะ
อืมครับ
พอไอ้ตัวเฟสหนึ่งตัวนี้มันก็จะเป็นเฟสสอง
ครับ
เอ่อเพราะฉะนั้นตัวเลขมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เลยเป็นประเด็นกดดันว่าทองคำก็
อืมอืมอืม
ก็คงไปไม่ไม่ไกลไง
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ถ้าเกิดมองในแง่ safe haven นะนะครับความต้องการในในในแหล่งพักเงินเพื่อ
ครับ
hedge ไอตัววิกฤตโควิดก็จะลดลง
ครับ
ไม่รู้ของไทยของไทยก็อยู่หนึ่งสามห้าอยู่ใช่ไหมเพราะเรายังทดลองในสัตว์ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวก็ลำดับลงมาเออตุลา
ตุลาตุลาของเราจะเริ่มมนุษย์
ก็จะมีของไทยเฟสหนึ่งแต่ว่า
ครับ
หนึ่งชนิดทำไมถึงไม่ดังเนี่ยก็ต้องบอกว่า เอ่อเขาขออนุญาตเพื่อใช้จีนเนี่ยเขาขออนุญาต ดับเบิลยู เอช โอ ซึ่งได้รับอนุญาต
ใช่ ครับ
และใช้ได้แล้วก็คือใช้ในทางทหาร
ทหาร
ทางทหารนะฮะ
อ๋อ
ใช่ซึ่งเริ่มทดสอบไปแล้ว
ครับ
ใช่
น่าจะสัก น่าจะเป็นหลักสิบขั้นหรือเปล่าคุณอ้วนอืม
อุ้ยลาย ใช่ใช่ใช่ แล้วเป็นรายแรกๆเลยที่
นะ
ครับ
ทดสอบในทหาร
ใช่
นะครับแล้วก็ คือถ้าเกิดว่าจะทำแบบ commercial เนี่ยเขาบอกว่าต้องขออนุญาตอีกอีก
ครับ
license หนึ่งแต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะฉีดในกองทหารจำกัดเฉพาะจีนเนี่ย
ครับ ครับ
ครับ
คุณฉีดได้เลยนะ
อืมใช่เพราะฉะนั้นถ้าดูอย่างนี้เนี่ยดูปริมาณบริษัทที่ต่อคิวกันอยู่
ฉีดได้เลย อืม ฮะ
แล้วต้องเรียกมันนี่ต่อคิวเหมือนแบบ
ต่อคิว
ตีตีตั๋วเข้าโรงหนังอะ
เออนี่มันใช่ใช่ใช่เหมือนต่อคิวนะ
ต่อคิวว่าฉันจะนั่งแถวหน้าแถวกลางแถวหลังคุณเคยไป
อ่าอ่าอ่า
ครับ
เข้าโรงหนังไหม
ฮะ
แต่อันนี้ใช้ตั๋วผีแล้วป่ะเนี่ยจ่ายเงินแล้วป่ะเนี่ย
จ่ายสิ
หรือว่าเดินเข้าไปเลย
อืมจ่ายแต่เดินแต่มืดๆอย่างนี้เข้าไปเขาคงไม่เห็นหรอกถ้าไม่ยิ้มออกมานะ
เนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เนี่ยเห็นไหม
เออ
คือคนที่อยู่แถวหลังมันก็จะอยากไปแถวหน้า
ใช่ใช่ใช่
แถวหน้ามันก็รอดูว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่
เออ
เนอะก็น่าสนใจ
ครับ
เออเนี่ยลำดับนี่เขาทำดีนะ
อืม
อืมทำดีทำดี
ค่อยๆไล่ไป ค่อยๆไล่ไป
ครับ
ก็ต้องมีสักโอ้หลายชนิดแหละที่จะออกมาแล้วก็ช่วยประชาชนโลกลดทั่วโลกนะ
นะครับเออตอนนี้ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมทองคำเราอาจจะลดความ bullish ลงแล้วนะตรงนี้นะครับแล้วนอกจากนั้นเมื่อวานนี้เนี่ย
ลุ้นกัน ลด ใช่ใช่ใช่ ครับ
การประชุมธนาคารกลางยุโรป
อืม
ครับ
ออกมาใกล้เคียงกับที่เราที่ตลาดคาด
ครับ
ใช่ครับ
นะครับอย่างที่เราเล่าในช่วงต้นสัปดาห์แล้วว่า
อืม
สัปดาห์นี้เนี่ยเราไม่ได้ให้น้ำหนักเท่าไหร่กับการประชุมธนาคารกลาง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือธนาคารกลางยุโรป
อืม อืม
ครับ
เพราะเราคิดว่า key message ที่จะ deliver เนี่ยมันจะไม่ได้เซอร์ไพรส์ตลาด
ครับ
แต่สิ่งที่ให้ให้ติดตามคือตัวเลขเศรษฐกิจ
อืม
จีนซะมากกว่า
อืม
ใช่ไหมฮะ